หญิงสาวชี้ไปที่ท้องของหญิงตั้งครรภ์กล่าวว่าทารกในครรภ์กำลังจะถูกรัดคอด้วยสายสะดือหญิงตั้งครรภ์รู้สึกช็อกมากสามวันต่อมาเธอแท้งจริง ดังนั้นไปโทษเด็กหญิงต้องการขึ้นศาลฟ้องเด็กหญิงเนื่องจากความกดดันครอบครัวของเด็กหญิงจึงต้องชดเชยให้ครอบครัวเกลียดเด็กหญิงและพาเธอไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าวันหนึ่งขณะที่กำลังฉลองวันคริสต์มาสเธอกลับมีอาการผิดปกติอีกครั้งเธอพบว่าคนด้านล่างหน้าแดงไปหมดนับครั้งแล้วครั้งเล่ามีทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนเลือดโชกทั้งตัวการแสดงออกของเธอทำให้พวกเขากลัวนักเต๋าคนหนึ่งมาอวยพรเธอโดยไม่คิดว่าเธอมองดูเขาและกล่าวว่าเขาเป็นคนที่ฆ่าคนสามสิบเอ็ด คนคำทำนายของเธอเป็นจริงหลังจากคืนวันนั้นทุกคนเสียชีวิตที่สถานสงเคราะห์เมื่อตำรวจไปถึงพบจดหมายสามสิบสอง ฉบับดังนั้นนำเรื่องนี้ไปสู่บทสรุปของการฆ่าตัวตายเพียงแต่พวกเขาไม่รู้ว่ามีชายคนหนึ่งพาหญิงสาวไปเขาคอยผลักดันให้เธอลืมเรื่องนี้แต่ตอนนี้เธอได้ยินอะไรบางอย่างเธอบอกให้เขาหยุดแล้วขุดกระดาษห่อสีขาวขึ้นมามีกระดิ่งและมีเพียงเธอเท่านั้นที่ได้ยินข้างในดังนั้นเธอจึงสวมกระดิ่งไว้ข้างตัวตั้งแต่นั้นมาเธอสามารถมองเห็นอนาคตของพวกเขาได้ตราบเท่าที่เสียงระฆังดังขึ้นนอกจากลุงที่พาเธอไปวันนั้นเขาใช้เวลาสิบห้าปีในการล้างสมองให้เธอคิดว่าเขาเป็นพ่อของเธอโกหกว่าตอนที่เธออายุเจ็ดขวบเธอเป็นไข้เธอจึงลืมความทรงจำก่อนหน้านี้นำเธอไปเป็นตำรวจหญิงคิมดันได้รับข้อความจากชายชราในวันนี้บอกว่าลูกสาววัย ยี่สิบสอง ปีไม่กลับบ้านมา สามสิบ นาทีแล้วเมื่อเพื่อนร่วมงานได้ยินก็พูดไม่ออกจะเกิดอะไรขึ้นกับคนวัย ยี่สิบสอง ปีที่ออกไปข้างนอกเป็นเวลา สามสิบ นาทีด้วยเหตุนี้เมื่อคิมดันถือภาพถ่ายเธอเห็นอะไรบางอย่างเธอเห็นหญิงสาวถูกใครบางคนฆ่าตายนอกจากนี้ยังถูกแขวนไว้บนต้นไม้มันมืดเกินไปเธอจึงมองไม่ชัดแต่จะเห็นได้ว่าเมื่อฆาตกรเดินเหยียบดอกไม้บริเวณใกล้เคียงมีแต่เนินที่มีดอกไม้ชนิดนั้นคิมดันไปถึงภูเขาลูกนั้นอย่างรวดเร็วแต่กลับหลงทางอีกครั้งเธอจึงขอความช่วยเหลือจากคนขับรถคนนี้แต่เธอไม่รู้ว่าที่สำนักงานใหญ่เพื่อนร่วมงานพบได้ว่าคนขับรถคนนี้คือฆาตกรเมื่อเห็นตำรวจมาถึงเขาก็มีความคิดใหม่คนขับกำลังทักทายลูกค้าแล้วโดนลูกค้าด่าเฮ้มึงไม่ฟังกูพูดเหรอน่าเสียดายที่เขาไม่รู้จักตัวตนของคนขับเมื่อเห็นไม่ตอบเขาก็เตะไปที่หัวทันทีตอนนี้คนขับไม่ยิ้มแล้วเขาหยิบถุงมือขึ้นมาอย่างเงียบๆจากนั้นใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปราวกับว่าเขากลายเป็นคนละคนมองผู้โดยสารด้วยสายตาที่เป็นมิตรแต่สุดท้ายเขาก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่เพราะเจตนาดีแต่มีรถตำรวจอยู่ข้างหลังคนขับเป็นฆาตกรต่อเนื่องปกติเขาทำร้ายผู้หญิงแล้วแขวนไว้ที่ต้นไม้จึงสามารถเก็บไม่ย่อยสลายได้หนึ่งปีตอนนี้เห็นตำรวจหญิงคนนี้เขาก็สนใจขึ้นมาทันทีเขาเชิญคิมดันเข้าไปข้างในแล้วหยิบถุงมือออกมาแต่จู่ๆกล้องก็ดับไปคิมดันค้นพบความผิดปกติอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาใบหน้าของเธอก็ซีดเซียวและไม่กล้าหันหน้าไปเธอหยิบปากกาขึ้นมาเตรียมโต้กลับเมื่อทั้งสองกำลังจะต่อสู้กันมีคนทุบหน้าต่างคนที่มาคือตำรวจอัจฉริยะแจนคุณคือฮันซังโอใช่ไหม เชิญคุณไปกับผม ฉันเหรอ ผ่านการอนุมานเขาระบุผู้ต้องสงสัย แต่แจอินไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองมี ไอ คิว สูงแต่กลับต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะเข้าใจ คิมดันแค่ถือรูปภาพนิดเดียวก็เข้าใจแล้ว เธอยังไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมีพลังพิเศษ แต่คดีฉุกเฉินแจอินก็ไม่ได้สืบสวนเพิ่มเติมเช่นกัน พวกเขามีเวลาเพียงสองวันในการหาหลักฐาน มิฉะนั้นฮันซังโอจะถูกปล่อยตัว สิ่งที่ทำให้เราผิดหวังคือผู้ชายคนนี้ฉลาดมาก ไม่มีผมอยู่ในรถ แจอินจึงตัดสินใจไปสอบปากคำเองครั้งแรกที่พบกันเขาสังเกตเห็นว่าชุดของคนขับแบนมาก ดูเหมือนเขาจะชอบความสะอาดดังนั้นแจอินจึงตั้งใจ take care ลงไป ใช้โอกาสในการสัมผัสทางกาย ผลตรวจพบว่าคนนี้มีรอยแตกร้าวหลายจุด ตอนเช็ดหน้าหน้าก็กระตุกไม่หยุด แจอินเดาว่าฮันซังโฮอาจเป็นเด็กกำพร้า แถมยังถูกข่มเหงอีกด้วย คิดถึงนี่เขาก็ถอดรองเท้าออก คนที่ชอบทำความสะอาดทำไมรองเท้าถึงสกปรกจัง เป็นไปได้มากที่จะไปยังที่เกิดเหตุแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาด จากนั้นค้นพบละอองเรนูใต้รองเท้าของเขา จากละอองเรนูพวกเขาพบตำแหน่งของศพ นอกจากนี้ยังพบตัวอย่างผิวหนังมนุษย์บนมือของเหยื่อ และที่คอของฮันซังโฮก็มีรอยข่วน แจอินรู้สึกเหมือนชนะและรีบตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ตัวอย่างผิวหนังของเหยื่อคือผิวหมู แจอินแทบคลั่งแต่ก็สงบลงได้เมื่อได้รู้ กรมตำรวจว่ามีคนวงในตำรวจยิงได้เมื่อไหร่ คิมดันยกปืนขึ้นและเล็งไปที่ผู้ต้องสงสัยที่กำลังจะได้รับการปล่อยตัว เพราะในความฝันของเธอเขาจะก่ออาชญากรรมหลังจากออกไป แต่เพื่อนร่วมงานของเธอไม่เชื่อเธอ แจอินหยิบปืนกลับมาและวิจารณ์เธอในทุกเรื่อง ประกาศไล่เธอออกจากที่นี่ แต่แน่นอนว่าคิมดันเดาถูก เขาออกไปและพบเป้าหมายของเขา ตอนนี้น้องสาวของแจอินอยู่บ้านคนเดียว ทันใดนั้นเห็นใครบางคนมองลงมาที่ชั้นล่าง หญิงสาวกลัวและโทรหาพี่ชายให้กลับบ้านอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ประตูใบหน้าของเขากระตุกไม่หยุด เมื่อแจอินกลับมาบ้านเปิดห้องน้องสาว เห็นแต่ขาลอยๆ เขากอดน้องสาวร้องไห้อย่างเจ็บปวด และคิมดันก็กำลังตื่นตระหนกเช่นกันในตอนนี้ มีความสามารถในการมองเห็นอนาคตแต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ ในพริบตาสองปีผ่านไปแจอินลาออกจากงานด้วยความตกใจ เที่ยวเตร่อยู่ข้างนอกทุกวัน และตอนนี้คิมดันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า เมื่อเธอผ่านมาเห็นแจอินถูกข่มขืน เธอเดินตรงและเล่นฉากฮีโร่ช่วยสาวงาม และแจอินแม้จะสับสนแต่ก็ยังถามเธอทำไมคุณถึงคิดว่าฮันซังโฮจะฆ่าคน คิมดันไม่อยากถูกมองว่าเป็นโรคจิต ดังนั้นพยายามเพิกเฉย แต่เธอไม่รู้ว่าภายนอกแจอินดูไม่ได้อะไร ที่จริงกำลังรวบรวมเบาะแสอยู่ เพราะได้ข่าวว่าฮันซังโฮกลายเป็นขอทาน ช่วงนี้ทำงานที่โบสถ์ และโบสถ์แห่งนี้บังเอิญเป็นที่เดียวกับคดีของคิมดัน ไม่กี่วันก่อนลูกสาวของผู้ประกอบการหายตัวไปที่นี่ ขณะนั้นเธออยู่กับสามีที่เพิ่งแต่งและเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ แม้ไม่พบศพแต่ครอบครัวยังจัดงานศพให้ผลในเวลาไม่นานในขณะภาวนา หญิงสาวที่โชกไปด้วยเลือดเข้ามาในที่เกิดเหตุ นั่นคือผู้หญิงที่หายไป